สวัสดีครับผม วันนี้มา ล่อบโดนะครับผม สภาพไม้บรรยากาศครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับผม ฝ่าฝนกำลังขี่ตกครับ นี่ครับสภาพไม้ข้างหลังนี่ ไม้เด็ดครับไม้นี่ ไม้รับ ครับเพราะว่าว่าแห้งเมื่อไหร่ครับจะสิจับครับ <laughs> ไม้รับนะครับว่ากับเซียนโกสินครับวันนี้ เดี๋ยวลุยกับเซียนโกสินนี่ครับ เซียนปโดวันนี้เดี๋ยวไปติดตามครับผมจะเป็นยังไงครับผม ที่เด็ดเลยมื้อนี้ ภาพไม้ครับผม โอ้บรรยากาศดีครับข้างหลังภูเขาครับ ข้างหน้าแม่น้ำ นี่มันห่วงสุยสัสๆครับผม <laughs> เดี๋ยวติดตามนะครับผม อย่างที่บอกไปครับสภาพไม้ เด็ดเลยครับมื้อนี้ นี่ครับเซียนโกสินกำลังลักเรือเขาเจ้าอยู่ นะครับ สาน้ำเรียบร้อยนะครับผม แต่สิลงเรือนี่เจ้าของเรือเขาเจ้ามาบ่ให้เอาไปซ้ำนะครับ
สาน้ำเรือพอดีบัด
เออ นี่ครับอู้สภาพไม้ไม้สวยครับผม อย่างที่บอกไปครับผม นี่ครับ ข้างหลังภู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้างหลังภูเขาครับ ข้างหน้านี่น้ำนะครับผม
ผมบอกว่ามาเลยเด้อ
ห่วงสุยดีขนาดเลยครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามนะครับผม โอ้ไม้สวยไม้สวย ไม้รับโกสินนะครับผม เป็นไปตามคาดนะครับว่าหัน เจ้าของเรียบเพิ่นมาอีหลีครับ สานามเสร็จเพิ่นมาเอาเรียบไปแล้วครับ เป็นเรียลำใหม่ นี่ โกสินไม่พ่ายกับบ่มีนะครับ ตายทั้งหมดนี่ เราติดตามกันนะครับ มาโอ้ไม้สวยครับ ไม้สวยเลยมือนี้ไม้สวย เดี๋ยวติดตามไปเลยครับผม ได้การแล้วได้การแล้ว อู้ใส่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  โอ้ยอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมเซียนโกสิน โอ้มาประท่านเหมือนกัน ว่าได้ช็อตกันเลย
โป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 สิน
แต่ว่าได้โตนะครับ
โปสินครับโปสิน
โอ้โห ใส่หนีบ่ใหญ่ไปไหนเนาะสองโลได้อยู่เนาะ เอาเอาขึ้นมาเลยครับ โอ้โห อ่าแน่นอนนะวะ โอ้โห
เอาไปยังไงล่ะ
ฮะ โอ้ยมันมีหลุดดูนี่เข่าตาเลย ยกขึ้นมายกขึ้นมา โอ้โห
โอ้น้องใส่มานำเปล่าลืม
นี่ไงกุ้งเขาดิ
เดี๋ยวมาวะ
ว้า โอ้โห
นำนี้ยันปลานี่จริง
นี่ครับ เซียนโกซินนะครับระดับโปรนะโปรโกซินครับ โอ้ยประท่านช็อตกันของโปรโกซินนะครับผม นี่ครับสภาพไม้เนาะ สภาพไม้มันได้นะครับผม หลังจากที่เขาลงเรือมาบ่ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ย่างตีนะครับผมอันนี้คือพะเนียงเก่านะครับผม ไม้รับครับไม้รับอีกแล้ว
ลุยปลาครับลุยปลามัน
เออบรรยากาศดีครับผม นี่เดี๋ยวไอ้โปโปดป่านะครับผม โอ้โห บรรยากาศได้นะครับผม แล้วฝนตก ไม้เด็ดนะครับผม เพิ่งตกปลากัน นี่
ไม่ต้องใส่ด้วยครับคีเปอร์ดึงเลย ใส่คีมนะครับอันตราย แต่
นี่
ผมใส่ที่มือครับ ไม่ได้เอาที่
เขาจะยังใส่หรือเปล่า
ไม่ได้เอาที่ใส่มาด้วย เอาว่างเลย
เขาเอามกไว้แล้วนี่ว่าเขาย่างขานี่บ่ เอามกไว้นี่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวตีตียับนะครับ ตียับไปก่อน
โอ้โห นี่ครับ โอ้มีใส่มีใส่ครับผม บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ได้การ หักละโอ้โห นะครับผม เดี๋ยวชมกันต่อไปนะครับผมติดตามกันเรื่อยๆครับผม ในวันนี้มากับโปโกสินครับผม เยี่ยม เนี่ยก็ ปลาเตี้ย เอ้า ไม่ใส่
อะไรจะหมานขนาดนี้ ดูครับ
ได้ ปื้อ
เคยเห็นแต่ประวัติเคยตื้นนี่ปลาชโดเคยตื้น
เอ้า มันตายแล้ววะนี่
ตายแล้วตายไม่อยู่
เอ้า
ตายได้เดียว
เอ้าตายใสๆอยู่ดินี่
เออไหนใส่อยู่วะ เบิ่ง
เอ้า ตายใสอยู่ตายไม่ไหมดินี่
เออว่าแบบเดียว นี่แม่สุกนั่นสิว่ามันอีหยังที่เด็กดำดำ อยู่สิล่ะ
ท่านี้ได้บ่
เออท่านเนี่ย เอ้าว่ามานหมอ
บักสิมานะครับพี่น้อง มากับเซียนโกซินนี่โปโกซินนี่ไม่ธรรมดา มีหอดประโดร้อนตายไปถ่ากันมี่ อ๋อเหงือกเหงือกสมพู่อยู่
ตายไม่อยู่เนี่ย
โอ้
ตาที่ใส่อยู่ของคุณตา
มันอาจจะเกินสองชั่วโมงเนาะ
เมียน
อ๋อมาจากไหนขึ้นมาตายกันสิ โอ้สองแล้วครับพี่น้อง
ว่าว่าว่าบืนมาตาย
ไม่ธรรมดาครับผม
ว่าบืนมาตายวะ
บ้ามันสิบืนมาตายอย่างไหนมันมาสิบืนไปบ่ได้ โอ้โหครับ
โอ้ยแบบเร็วเงินภาษาหนอ
โอ้โห ไม่ได้ใส่นี่ โอ้ ใส่สองโลนี่เนาะโคสิเนาะ โอ้ตายใหม่ๆเลยครับมันมาตายเองเลยนี่ โอ้โห
ผมก็ไม่รู้กันครับ
โอ้หมาย หมายเด็ดนะครับ นี่หอดแบบมาตายไปถ่านะครับ เสียโกสินว่านอนตายน้ำตื้นๆนี่แหละครับผม อะไรเนาะบ้านนี้ มันตื่นเขายิ่งมันหัวใจวายมาบอกว่าสิน โอ้โหนี่ครับผม เรื่องหนาเลือเสือนะครับผม แต่ก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ โอ้มันนี่ดิเสียโกสิน
ตาที่ใช้อยู่มั้ง
เอาเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม มันมันแล้วมือนี้ เอาแล้วครับผม หลังจากที่ ออกล่ากันมากนะครับหลายชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็ ตะเวนเริ่มสิค่ำแล้วนะครับผมสิตกดินแล้วนะครับ บรรยากาศโอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เอาเวียนฝนตกนะครับช่วงบ่ายๆมา ที่เขาออกมาตีปลาโดกันนี่บ่ตกนะครับ อันนี้แหละครับผลงานครับผม สองตัวครับยังไงครับ ตัวหนึ่งเป็นของโปโกซินนะครับผมเซียนโกซินนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาจากไหนบุครับมาไต่อยู่ <laughs> หมานแห้งครับผม โอ้นะครับผม ใส่ไงเนี่ยครับผม ตัวหนึ่งเสียว่าสามโลได้อยู่ครับอีกตัวน้อยๆนี่ก็น่าจะสองนะครับผม อ่ะในโปโกสินถืองามๆมั้งดูล่ะ โอ้โหนี่ครับ บนใส่น้อยๆนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ว่าแล้วครับตัวใหญ่นี่น่าจะ ได้อยู่หรอกครับ สองสามโลนะครับตัวน้อยน่าจะสองโลนะครับ วันนี้ก็มันๆครับผม นี่ก็อาวุธนะครับ ที่ใส่นะครับบ่มีอย่างไรครับผม เหยื่อปลอมนะครับผม แล้วก็
ครับอย่าปลอม
นี่นะครับผลงานเอาละครับผม ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้นะครับ อะไรก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศนะครับ การหาอยู่หากินแบบนี้ละ น้ำทงไฮทงหน้าเฮ้านะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับผม